นะครับ วันนี้เด็กบ้านนอก มาเที่ยวห้างนะครับ ไม่เคยเห็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ อยากได้เครื่องดูดฝุ่น อยากได้เครื่องดูดฝุ่นไหม อยากได้ ไม่ต้องเอาหรอกเนาะเดี๋ยววาดรูปให้เนาะ ถ่ายรูปเฉยๆใช่ไหม ถ่ายรูปเฉยๆเนาะ
ไม่ถ่ายรูปเลย
โอ้เครื่องดูดฝุ่นสวยจังเลย ของเล่นชิ้นโปรดของเขานะครับ ก็คือเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ชอบเครื่องดูดฝุ่นสีอะไรครับ ชอบสีอะไรพูด
สี
ฮะ
สีพู
สีพูสีพูเดี๋ยวน้าต้อมก็เอามาให้ครับ โอ้สีชมพูพานาโซนิกนะครับ ไปเดินต่อเสร็จหรือยังครับ เสร็จหรือยังครับ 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 เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
แล้ว
เสร็จแล้วไปกินข้าวเนาะ โอเคไหม โอเคพูดสิโอเคสิ โอเค
โอเค
โอเคหันมาทางนี้โอเคไหม
โอเค
โอเคไปกันต่อเลย
ไปกันต่อเลยอุ้ยเรื่องเลย
โอ้ไหนไหนชกมวยยังไง โอ้เด็กนะครับเด็กบ้านนอกไม่เคยเข้าห้างนะครับ